สวัสดีพี่น้องคนตื่นผงนะครับ วันนี้จะมาอัดคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับ พระผงน้ำมันนะตามรอยครูสูตรน้ำผึ้งน้ำมันตังอิ้วสายว่านหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นสายที่สืบทอดกันมาโดยตรงนะครับทำไมนะฮะ ผงน้ำมันถึงหนากว่ารายการธรรมดา นะครับ ผงน้ำมันนะครับจะเหมาะสำหรับพระปิดตานะครับ สูตรหลวงปู่จะเป็นเหมาะสำหรับพระปิดตา นะครับ เพื่อ พระปิดตามันจะหนานะครับ เพื่อ ในองค์เนี่ยนะครับเขาจะมีพื้นที่ในการ บักหม่มมวลสาร ไม่ว่าจะเป็นพวกว่านน้ำมันตังอิ้ว มวลสารผงพุทธคุณต่างๆนะน้ำผึ้งต่างๆที่ผสมไปในเนื้อนะครับ จะมีพื้นที่หนาพอในการบักหม่ม เพื่อรอวันที่เขาจะละอุ ปะทุขึ้นมานะครับ คือสูตรของหลวงปู่โต๊ะเนี่ย จำง่ายๆเลยครับว่าจะเป็นสูตรที่มวลสาร จะขับดันจากด้านในสู่ด้านนอก นะครับ เพราะฉะนั้นความหนาต้องได้ นะครับต้องได้ เพื่อให้เขามีพื้นที่ในการบักหม่มมวลสาร นะครับรอการละอุผลักดันออกมานะฮะตามกาลเวลา นะครับ สูตรผงน้ำมันหลวงปู่นะครับ สูตรน้ำผึ้งก็จะมีระยะเวลาของเขานะครับ ช่วง 3 เดือนแรก 6 เดือน 1 ปีนะปีครึ่ง 2 ปีนะครับ ความเปลี่ยนแปลงเขาจะมีระยะเวลาเปลี่ยนแปลงอยู่สภาพอยู่ตลอดเวลา นะครับ นี่คือที่คำตอบนะครับว่าทำไมถึงหนากว่า นะในการผงน้ำมันสูตร 60% นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมี 2 สูตร สูตร 100% คือตัวหนาของหลวงปู่เลยนะครับหลายๆเนื้อนะครับ ในสูตร100เลยนะครับนะต่างแค่มวลสารนะครับ เนื้อหาแน่นนอกแน่นในนะครับเนี่ย แน่นทุกเนื้อ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบสูตร 60% เป็นผงน้ำมันเหมือนกันครับถามว่า 60% เนื้อล่างไหม ก็ไม่ใช่เนื้อล่างนะครับเป็นผงน้ำมัน พระผงน้ำมันไม่ใช่พระเนื้อล่างครับ แต่เป็นเนื้อบนครับ นะครับ เพียงแต่เป็นเกรดรองลงมาจากรุ่นของเราตอนนั้นเอง นะครับ ก็ศึกษาสะสมก็ด้วยนะครับ ข้อมูล ก็ติดตามมาเรื่อยๆครับ ข้อมูลผมจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับเป็นช็อตเป็นช็อตอัดคลิปให้ฟังกันอย่างเงี้ยง่ายดี ถ้าพิมพ์มากๆก็จะไม่อ่านกัน นะครับ ก็ผลักดันยาวนานนะครับ รุ่นนี้นะครับนะฮะประกาศสร้างงานสายพุทธคุณ1 ปีเพื่อผลักดัน โดยตรงเลยนะครับทำด้วยใจ ไปด้วยกันชัดเจนเที่ยงธรรมนำสู่สากล ชัดเจนเหมือนท่านได้สร้างพระดีๆ ไว้ใช้เองด้วยตัวท่านเอง ได้เห็นทุกขั้นตอนชัดเจนแน่นอนครับผมคน ตื่นผงในรูปแบบพุทธศิลป์ยุคใหม่ หัวใจ คนโบราณ พุทธคุณพระใหม่ก้าวหน้า อัปเดตครับ ขอบคุณครับ